สวัสดีครับ อยู่กับ Kadrednoy Channel นะครับ กับบรรยากาศตอนแลงๆคือเก่าครับ ครับ เดี๋ยวเบิดหน้าฝนก่อนนะครับพ่อพี่น้องจะหาออกตะเวนนะครับ อยู่เป็นหมู่กระเดิดน้อยก่อนเนาะครับ จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับพ่อพี่น้อง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยเนาะครับ ครับ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ เขาว่าพายุจะเข้านะครับภาคอีสาน ครับ ที่ผมโพสต์ไปมื้อเช้านะครับ ในชุมชน นี่ก็ตัดหญ้าไว้ครับ พายุจะเข้าวันที่สิบสามเนาะครับ วันที่สิบสามฮอดวันที่สิบหกนะครับ แต่ก็ตกแต่ตอนเช้าครับ ครับบัดเทื่อนี้ผมจะมาแนะนำเนาะครับสำหรับวิธีการฝึกงัวให้เชื่องเนาะครับเฮ็ดจั่งใดเนาะครับ ผมก็มีวิธีเนาะครับ ครับ มันก็มีวิธีเนาะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีงัวน้อยเนาะครับเราก็พยายามใส่เมาเนาะครับ อย่าเอาเสือกรัดคอเพิ่นเนาะครับ เวลาดึงเวลากระชากมันสิเจ็บเนาะครับ ก็มีอยู่สี่วิธีเนาะครับหนึ่งเนาะครับ พยายามอย่าใส่เข็มกระแทกเนาะครับ เวลาหมอมาฉีดก็เบิ่งนำเนาะครับ พยายามบอกหมอเนาะครับ อย่าให้ใส่เข็มกระแทกเนาะครับ เพราะว่างัวจะเจ็บเนาะครับ แล้วก็ตกใจง่าย ถ้าเพิ่นได้เจ็บเทื่อหนึ่งแล้วเพิ่นจะจำนะครับ ครับ แล้วก็มันจะเสี่ยงพร้อมนะครับ บางเทื่อฉีดเข้าไปถูกกระดูกถูกเส้นประสาทจั่งซี้ครับ งัวเพิ่นเจ็บ เพิ่นจะจำนะครับ แล้วจะบ่ค่อยให้เราใกล้นะครับ ข้อที่สองนะครับ ซื้อมาแล้วเราก็เลี้ยงไว้ในคอกซะก่อนครับ เวลาเพิ่นป้อนคอมากินหญ้าเราก็ลูบนะครับ ลูบ ลูบเล่นนำเพิ่นจักอาทิตย์หนึ่งให้เพิ่นชินกับกลิ่นเรานะครับ ชินกับกลิ่นเราแล้วนะครับ เราก็เอามาผูกจั่งซี้ครับ ผูกสั้นๆนะครับ ลูบเพิ่นครับ เล่นเพิ่น นี่ครับงัวจะมักให้ลูบนี่ครับ บ้านเราเอิ้นเหนียงเนาะครับ ครับ หรือจะเอาไม้กวาดก็ได้ครับ ลงทุนซาวบาทบ่ต้องไปซื้อไม้โชว์สติ๊กครับ เจ็ดแปดร้อยหรือว่าไม้จัดท่าเนาะครับ นี่ครับแรกๆก็อาจจะย้านแหน่ครับ นี่ครับ ลูบครับ ปัดแมงปัดหยังนำ หรือบางท่านเนาะครับ อาจจะซื้อแนวแปรงขนเนาะครับ แนวแปรงขน อันนั้นก็ได้ครับ อันนั้นก็จะเฮ็ดให้งัวบ่เครียดเนาะครับ ผ่อนคลาย นี่ครับ ฝึกงัวให้เชื่องมันก็บ่ยากครับพ่อแม่พี่น้อง พยายามเฮ็ดดู๋ๆมื้อละจักสิบยี่สิบนาทีเนาะครับ เฮ็ดทุกมื้อครับงัวจะเชื่อง เท่าที่ผมเลี้ยงมานะครับงัวตัวนี้นี่ครับ มาตอนแรกนี่ก็บ่ให้บายครับบ่ให้บายประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ผมก็ลูบผมก็เล่น ทุกมื้อนี่ยังได้สิขี่หลังครับนี่ ถ้าบ่ว่าท้องเนาะครับ บ่ตีว่าท้อง <laughs> ผมขี่หลังให้เบิ่งแล้วครับเด้อ <laughs> นะครับนางสาวมีคำ นี่ครับ ถูไปครับ เห็นไหมครับ กำจัดเหลือบไปในตัวนำครับ ครับอีกหนึ่งก็พยายามอย่าตีดูนะครับ อย่าตีดูถ้าบ่จำเป็นนะครับ อย่าตีดู งัวเขาจำนะครับเขาเว้าบ่ได้ซื่อๆนะครับ นี่ครับ ลูบเล่นไปนำงัวครับ เล่นอยู่จั่งซี้แหล้วครับประมาณเดือนหนึ่งสองเดือน นี่นางสาวมีบุญนี่ถ้าได้เอาไม้กวาดเกานี่ย่างนำก้นนะครับนี่ ครับ บางคนแบกค้อนใส่นะครับงัวเขาจำนะครับ พยายามหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรงนะครับถ้าบ่จำเป็น ครับ ก็มาฝากเนาะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยวิธีฝึกงัวนะครับหนึ่งพยายามลูบนะครับสองอย่าใส่เข็มกระแทกนะครับ สามอย่าตีถ้าบ่จำเป็นนะครับเฮ็ดซ้ำนี่ครับอย่างสม่ำเสมอพ่อพี่น้องลองไปลองเบิ่งนะครับ เท่าที่ผมฝึกมานี่ รู้สึกว่าสองตัวนี่ ดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแต่ว่านางสาวหน้าด่างนั้น ผมก็บ่ฮู้ว่าตอนน้อยๆมันถูกหยังมา รู้สึกว่าย้านอยู่ตลอดครับ แต่ว่าจะดีขึ้นช่วง สองสาม เดือนมานี่นะครับให้จับแหน่ให้บาย ตอนซื้อมาน่ะเข้าใกล้บ่ได้เด้อครับ ตอนสนสะพายนั่น สี่คนครับ ไล่จับเพิ่น ครับ กว่าสิสนสะพายได้ยากนำตัวเดียวครับ <laughs> ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะครับ สิ่งแรกก็ สิ่งสำคัญก็คือหลีกเลี่ยงการใช้เข็มกระแทกนะครับกับตี สองก็พยายามเล่นนำเพิ่นดู๋ๆนะครับ ครับ ก็ฝากไว้นะครับพ่อพี่น้อง ลองไปใช้เบิ่งนะครับ ถ้าได้ผลก็อย่าลืมมาคอมเมนต์นะครับ ลูบดู๋ๆครับพ่อพี่น้อง ลางเทื่อซื้องัวใหญ่มาเนาะครับมันอาจจะบ่คุ้นเฮาก็ขังไว้ในคอกซะก่อนครับเวลาเพิ่นป้อนหัวออกมากินหญ้าเฮาก็ลูบเพิ่นเนาะครับ ให้เพิ่นชินกินเนาะครับ ครับ ครับพ่อพี่น้องก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะครับ หนึ่งก็พยายามอย่าใส่เข็มกระแทกเนาะครับ สอง พยายามอย่าตีแรงเนาะครับเพราะว่างัวเขาจะจำเนาะครับ สามก็ให้เล่นนำเพิ่นดู๋ๆเนาะครับ ครับลูบคอเนาะครับ ข้อดีของเพิ่นก็จะคือเฮา จะรู้จักนิสัยงัวนำนะครับเฮาเล่นนำเพิ่นดู๋ๆ สองเพิ่นก็จะเชื่องนะครับ จะเฮ็ดให้เพิ่นเชื่อง ครับ ก็มีแต่ข้อดีแหละครับ ถ้าเรามีเวลาเนาะครับ มื้อละจักสิบนาที สิบห้านาทีเนาะครับ เล่นนำเพิ่นเนาะครับ เว้าไปนำเพิ่นเนาะครับ ครับ ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเนาะครับพ่อพี่น้องจั่งมาคอมเมนต์เนาะครับ จั่งใดก็ไปพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ